สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี พอตอที่น่ารักทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็จะมีนิทานจากป้าแตนมาเล่าให้ฟังอีกนะครับผม ก็ก่อนฟังก็ฝากกดติดตามช่องสุดเขต Channel ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสุดเขต Channel นะครับ ก็ไปรับชมรับฟังกันเลยนะครับผม ขอบคุณครับ
ไม่คิดจะเดินร่วมทาง ไม่คิดจะจากฉันไป จะกีดขวางทางไว้เหมือนเป็นมาร จะคอยรังควานให้สาใจ อะไรต่อวะเนี่ย เออเพลงนี้มันคุ้นๆมากนะ จ้างเรื่องรัตวันทำงานเลยค่ะนะ ใครว่างๆใครเอ่อ อ่าทำงานอยู่ก็ทำงานนะคะ ป้าก็คุยไปเรื่อยๆคุยสนุกสนานไปนานๆไลฟ์ที ก็ขอบคุณสติกเกอร์ทุกท่านแล้วก็ไลค์ทุกท่านนะคะที่กดไลค์ให้แล้วก็คนที่เข้ามาฟังมาพูดคุยแล้วก็มาส่งนิ้วโป้งนิ้วก้อยแล้วก็รักนะจุ๊บๆให้ยังไงอ่ะเขาเรียกอ่ะ ถึงไหนแล้วเนี่ยตัดกระเบื้องเมื่อกี้เนี้ยนะอย่างเช่นนะ อย่างเช่น พอ เอ่อเขาเรียกว่าอะไร เขามามีคลิปหลุดออกไปหน่อยนึงว่าเขามาทำรางวัดที่ดินนะอะไรนะอย่างงี้ใช่ไหม ก็ไปโน่นเลยรีบไปแจ้งคนโน้นแจ้งคนนี้ แจ้งทุกที่ทุกทางแต่ว่าผลตีกลับมาเนี่ย มันเป็นอีกแบบหนึ่งเลย ผลตีกลับมาก็กลับมาทำลายเขาเอง จะไปตรงไหนก็กลับมาทำลายเขาเอง มันนี่แหละผลกรรมที่ ที่เขาทำไว้ อับอายขายหน้าเขาไปทั่วไปตรงนี้ก็อับอายขายหน้าไปขอเขาตรงนี้อับอายขายหน้า เขาทำงานนี่แหละค่ะทุกคนป้าก็ทำไปนี่แหละก็เหมือนดูดูคนทำงานไปด้วย ไปตรงไหนก็เหมือนกับประจานตัวเอง สังเกตไหมคะทุกคนจะทำอะไรก็เหมือนประจานตัวเองสุดท้ายแล้วก็เหมือนประจานตัวเอง ทุกครั้งเลย จนถึงหน้าที่สุด เทวดาอดไม่ไหวสาปเป็นก้อนหินเลย สาปเป็นก้อนหินลูกอุกกาบาต ไปไปเจ้าจงไปอยู่ดาวมฤตยู ไปอยู่กับเพื่อนของเจ้า รอเจ้าอยู่อุกกาบาตลูกนี้ ใครที่เชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษมันมีจริงนะคนมันจริงโดยเฉพาะชัดมากเลยอ่ะกับบุคคลบุคคลเนี้ย มันชัดมากเลยนะ ใช่ไหม นิทานจากจินตนาการป้าเนี่ยไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ใส่ร้ายเขายังไงสุดท้ายเป็นไงตัวเองเน่า ใส่ร้ายเขายังไง หาทางกลั่นแกล้งเขายังไงสุดท้ายตัวเองก็อายตัวเองก็เน่า ดูค่ะทุกคนมันชัดเจนมากเลยนะ จะทำอะไรสุดท้ายตัวเองก็ต้องคอยหลบ ตัวเองก็ต้องคอย อับอายขายหน้าแต่ด้วยความที่หน้าด้านไง มันก็เลย ยังฝืนพูดฝืนพูดอยู่เนี่ย เออฝืนฝืนคุยไปเรื่อยอ่ะ
การทำงานไม่ดีเลย
ป้าถึงเปรียบเทียบว่า นั่นคือหินอุกกาบาต ป้าจัดซองขาวให้กี่ซองแล้ว นี่ขนาดป้ายังไม่จัดนะเนี่ยรู้สึกว่าซองขาวซองใหญ่ไปใช่ไหม ใหญ่เลยนะ ถ้าข้างหลังไม่บริสุทธิ์ใจจริงๆอ่ะ นะแม้ไม่บอกว่า อะไรนะเขาบอกว่าอะไรอ่ะ เห็นคนเดินคนเดิน คุณอัญชยาอัญชสาใช่ไหมขอบคุณค่ะ เห็นคนเดินก็บอกว่า เขาคนนั้นไปทำไม่ดี นะไปเรียอะไรนะ อ่ะ ให้ให้ดูให้อะไรหน่อย สุดท้ายเป็นไง ตัวเองเอาตัวไม่รอด ของตัวเองมันชัด ของตัวเองมันชัดไง ต้องรีบไปอธิบาย ต้องรีบไปอธิบาย ใส่ร้ายเขาเรื่องอะไร ตัวเองก็โดนเรื่องอันนั้นน่ะเขาเรียกว่าให้ทุกข์แก่ท่านทุกข์นั้นถึงตัวให้ทุกข์อะไรแก่ใคร ทุกข์นั้นก็ถึงตัวเขาเอง นะหาว่าผู้ชายคนหนึ่งเรียอะไรเรียอะไร เป็นไงพอเจอกับตัวเองปั๊บโอ้ ไม่ใช่จะเข้าขายฉ้อโกงประชาชนแล้วพี่น้อง ธรรมดาที่ไหนอ่ะ คนอื่นเนี่ย แจ้งให้ตรวจส่งตรวจสอบสอบถาม กับตัวเองเนี่ย ปิดมิดชิดจ้ะ เขาบอกความชั่วมันปิดได้แต่ไม่นาน ความชั่วปิดได้แต่ไม่นาน ความชั่วคนอื่น มองเห็นชัดตลอดเลยแต่ความชั่วหนักหนาของตัวเองเนี่ย ทำมองไม่เห็น
ทานยา โอ้ทานทำคน
มันเป็นอย่างนั้น ความผิดคนอื่นเท่าภูเขาความผิดของเราเอ๊ะอยู่ที่ไหน <laughs> นะความผิดคนอื่นเนี่ยเท่าภูเขา ดื่มน้ำกลักอ่ามันผิดแล้วดื่มผิดท่าดื่มใส่ขวดไม่ดูดหลอดไม่หลอดไม่ใส่หลอดดูด ของตัวเองเป็นไงขโมยน้ำเป็นถังเลย ขโมยตรงไหนเนี่ยยกมาเฉยๆ คุยให้ฟังคุยให้ฟัง ใช่ไหม พอมีคนบอกเอ้ย กินผิดท่านะทำไมไม่ใส่หลอดทำไมต้องกินใส่ขวดด้วยเนี่ยหน้าวายขายขี้หน้ามากแล้วเนี่ยหัดใส่หลอดบ้างไหมก็ใส่แก้วบ้าง อ่า ท้วงติงคนนั้นคนนี้ ตัวเองยกไปเป็นถังเลย ไปขโมยน้ำเขาเป็นถังเป็นถังไป หายไปเรียบ แต่บอกว่าเฮ้ย น้ำใครเนี่ยเยอะแยะเนี่ยใครเอามาเนี่ยจริงๆก็ตัวเองเอามา ความผิดตัวเองมองไม่เห็น ความผิดคนอื่นนี่เห็นดีแล้วเกิน
ต่อไปน้องเตยก็จะผสมปูนแข่งแล้วนะคะ
ฮะ เออ
พี่พี่ช่วยกันช่วยเป็นกำลังใจ
นะ ก้อนหินอยู่ดาวมฤตยู
ช่วยนะคะ
ชอบใส่ร้ายคนอื่นเนี่ยชอบบอกเออคนโน้นเลี้ยวลงเลี้ยอะไรอย่างง้นอย่างนี้
เดี๋ยวต่อไปเตยก็จะหุ่น
พอเจอตัวเองเป็นไง จะโดนข้อหาฉ้อโกงประชาชนแบบไม่รู้ตัว หรือแบบหรือว่าจะรู้ตัวแต่ก็กล้าทำ เพราะว่าผลกำไรมันสูงหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ทำคนเดียวไม่พอนะ เอาทั้งครอบครัวได้เยอะ
พอดี
ทำคนเดียวไม่ทันใจ
มาทำงานมาก็
ก็ ไปแก้ไปอะไรกันไปนะก็ หลายๆอย่างนะ ไม่อยากจะพูดอะไรเยอะ นะเพราะว่าส่งไปดาวมฤตยูแล้ว
เทเรื่อยๆเลย
มันเป็นก้อนหินก้อนหินก้อนนั้น
เทเรื่อยๆนะ
ไม่ใช่หมอนขอหมอนใบนั้นที่เธอฝันยามหนุน แต่อันนี้ก้อนหินก้อนนั้น ป้ากินข้าวยังวันนี้ไม่ได้กินข้าวนะกินหน่อยเดียวมันอากาศมันร้อนกลางวันนะก็กินเมี่ยงไปกินส้มตำไปสามสี่ครกแล้วเนี่ย เหมือนท้องไส้มันจะปั่นป่วน แอดมินก็หาวนอนอะไรไหมพี่น้อง สร้างว่าเนี่ย ป้าให้ลุงไลฟ์เลยลุงปูกระเบื้องนะทุกคน แต่ก็จะให้ลุงไลฟ์อยู่ตอนช่องมนโอนะเดี๋ยวป้าลงไลฟ์ก็ค่อยให้ลุงไลฟ์แล้วกันเพราะว่า รู้สึกว่าของป้าก็กรรมจะติดจรวดเหมือนกันค่ะทุกคนป้าก็ได้เพราะว่ากินมะละกอไปหลายเส้นมาก รู้สึกว่ามะละกอจะทำโทษซะแล้วเนี่ย
เดี๋ยวไปดูก่อนเด้อ
เมื่อวันกินตำตีนไก่ไปเพราะว่าชอบกินตีนไง ตำตีนไก่ไปหมดไปคงจะหมดไปหลายตัวอยู่ ตามตามทันแล้ว ตีนไก่กำลังถีบท้องอยู่ตอนเนี้ย จวดจ้าดจวดจ้าดอยู่
ระดับน้ำตัวน้อย
ไม่น่ากินเลย สงสัยต้องกินแต่น้ำ